กัน
น้องกัน
มันรู้ว่ามี ขอบคุณมากครับ รักรักรัก พี่เขาทำให้จับมือจับมือ social distancing ก่อน
Love love
เดี๋ยวมาเจอกันนะงานเก้าวัดเก้าวัด
บ๊ายบายขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
บ๊ายบายป้าของสิบนะลูกป้ามาดูน้องกันเนี่ย
น่ารักมากเมื่อกี้เห็นเต้นอยู่ ครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายขอบคุณมากครับรักนะ
เออ
ดี ไม่ต้องมีนะ
หิวข้าวหรือเปล่า หิวข้าวหรือเปล่า ไม่ได้แป๊บเดียวขอเวลา ขอเวลา ไม่อะคือได้ โอ้ โอ้ อย่าเว้นว่างนานเดี๋ยวอย่าเว้นว่างนานเดี๋ยวไปหาคนอื่น
ระวังรถเหยียบเท้านะครับระวังรถ
อย่าว่างนานนะ
เนี่ยเดี๋ยวรวมกันหลายๆคน
พี่แทนอย่าว่างนานเดี๋ยวไปหาคนอื่น อย่าว่างนาน
เดี๋ยวว่างนานเดี๋ยวไป
ขอร้องอย่าว่างนาน อะไร ไม่ ให้มันจบจบไป
อย่าอย่ามาคุยอย่างนี้
เอ้ยไม่ได้ขู่นี่นี่พูดด้วยความอธิบาย
ไปเลยครับ
ไปไหน <laughs> นี่ไปเลยเราไปนครปฐม
ปตทพัทยากลาง
โหตรงไหนวะ
ถ้าหนูหลงก็รอด้วยนะ
คือรอด้วยนะเพราะว่ารถจอดอยู่บนชั้นสี่ เอาไม่หิวข้าวเหรอ เออไปเตะสนามไหนอะ แอร์แอร์วายใช่ปะ เออไปดูสนามบอลก็ได้
ตรงแจ้งวัฒนะ
เรารู้ทุกสนามมาบอกเหอะ
เตะทีวันไหนอ่ะ
มันเดย์หรือเปล่าเตะกับมันเดย์ เอ้ย โอ้ my god ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล เขาไม่ฟังหรอ อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกแป๊บนึง อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป
กัน มีเรนโบว์แคนตัสยัง พันเรนโบว์อ่ะมีเปล่า มีปะมีแล้วฮะ ก็ถ้าไม่มีจะซื้อให้
อ้าวออกไปแล้วเหรอ
เรนโบว์แคนตัสที่มันเป็นหนามมันจะเป็นสีม่วงๆอ่ะ
ที่เขาอยู่กันเยอะๆใช่ไหม
มีแล้วฮะ
เอาเหรอพี่อยู่ข้างๆเหรอ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวหนูวิ่งไป เออเออได้ค่ะ
แปดสองแปดนะครับรถจะออกแล้วนะครับรถจะออกแล้วครับ รองเท้านะครับรองเท้าครับ
ไม่เป็นไรเราเซียน เรารู้ระยะระยุระยะ
เท้าผมเนี่ยผมระวังเท้ารถเองนะ
โหนานไป
ปั๊มหน้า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 
ปั๊มหน้า
ปั๊มไหนไม่รู้ไง
ครับระวังรถออกนะครับ
ไม่เชื่อมึงหรอกไอ้แป้งมึงอ่ะเดี๋ยวมึงก็มา มึงไม่ต้องพูดมาก
บ๊ายบาย
ขอบคุณ